สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง คำตอบสุดจี๊ดเมื่อแทคภรัณยู โดนถามเรื่องฉีดวัคซีนโควิด ประชาชนคนไทยหลายๆ คนยังมีความเคลือบแคลงใจเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า กันเป็นจำนวนมาก เมื่อมีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องของประสิทธิภาพ เรื่องของการแพ้ การเกิดผลข้างเคียง ซ้ำยังคนไทยไม่มีสิทธิ์เลือกวัคซีนอีก เช่นเดียวกับนักแสดงหนุ่มแทคภรัณยูที่มักออกมาพูดเรื่องของการทำงานของรัฐบาลบ่อยๆ ได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่ามีคนถามตลอดจะฉีดไหมยาอะ จะฉีดไหมตอบเลยนะ ให้มันมีให้กูฉีดก่อนเถอะ ทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้ เดี๋ยวเอาไม่เอาหนึ่งปีพวกมึงยังไม่เตรียมการอะไรเลย งานนี้ก็มีชาวเน็ตหลายๆคนได้แห่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิ สถานการณ์แบบนี้เข้าใจนะว่าฉีดยี่ห้อไหนก็ขอให้มีฉีด แต่ทำไมเราต้องฉีดสิ่งที่คุณภาพต่ำ แต่นำเข้ามาราคาสูงด้วย ดูอย่างลาวสิ เขาเอาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมาฉีดให้ประชาชนของเขา ขนาดหมอ พยาบาล บุคลากรในโรงพยาบาล ยังไม่กล้าฉีดเลย ถ้าไม่โดนบังคับ อันนี้ข้อมูลจากคนรู้จักที่อยู่ในโรงพยาบาลค่ะ